เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเตรียมตัวทำกระทงกันนะคะ วันนี้แม่แนนใช้กรวยไอติมนะในการทำ นี่จะเป็นกรวยไอติมที่แม่แนนสั่งมานะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการทำกระทงเนาะ โอเคค่ะ เราไปลุยกันเลย อุปกรณ์ที่จะทำก็จะมีกรวยไอติมหรือว่าโคนไอติมนะคะ จานกระดาษค่ะ แล้วก็คัตเตอร์กรรไกรแล้วก็ปืนกาวค่ะ เริ่มแรกเรามาทำชั้นที่1ก่อนนะคะ แม่แนนก็จะเอากรวยไอติมมาตัดครึ่งค่ะ แล้วก็ ทาด้วย ใช้ปืนกาวนะคะ ทาลงไปแล้วก็เอามาแปะ รอบๆจานรองกระดาษจานกระดาษเลยค่ะ ชั้นนี้เราจะใช้กรวยไอติมที่ 11 ชิ้นนะคะเพื่อนๆ ขนาดจานรองกระดาษแม่แนนใช้ที่ 7 นิ้วค่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจใช้ 7 นิ้วนะ จริงๆอ่ะ ส่วนมากเขาจะใช้ 7 นิ้วครึ่ง แต่แม่แนนนะซื้อมามันมีแค่ 7 นิ้ว อันนี้ชั้นที่2 ชั้นที่2ค่ะ เริ่มกันเลย ชั้นที่2จะใช้ที่ 8 ชิ้นนะคะ แต่ว่าแม่แนนจะเอาใจกลางค่ะ ไว้ปัก ธูปเทียนดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ ล็อกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราอ่ะทำเป็นแม่แนนทำครั้งแรก ก็เลยก็ล็อกไว้ก่อน เผื่อมันกลัวมันไม่เหลือเนื้อที่ปักตรงกลาง เอาละค่ะ ชั้นที่2เริ่มละ ชั้น2ใช้ โคนไอติมอะค่ะ อยู่ที่ 8 ชิ้น แล้วก็หยอดกาวลงไปแล้วก็แปะเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ น้องจะติดของกันเองนะ เนี่ยชิ้นสุดท้ายละ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาตกแต่งใจกลางนะคะ แล้วก็จะใช้หางที่เราตัดครึ่งอะค่ะ มาแปะโดยที่ สลับสีกันเนาะ หางสีขาวเราจะไปเข้าแบบชั้นแรกอะค่ะ ไปแปะในชั้นแรก ในกรวยไอติมชั้นแรกก็คือสีชมพู ส่วนชั้นที่2ก็คือใช้หางสีชมพูมาแปะ กรวยไอติมชั้นที่2แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนแรกแม่แนนคิดว่ามัน จะยากแต่ทำจริงแล้วไม่ยากใช้เวลา นิดเดียวเองค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยเสร็จแล้ว อ่ะเพิ่มสีสันหน่อยก็แม่แนนก็จะเอาใช้แบบกรวยไอติมค่ะ สีแดง มาแปะตรงกลางนี่เลย เนี่ยเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่นานเป็นไงคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ เนี่ยครั้งแรกของแม่แนนเลยนะ นี่จ้าพร้อมลอยแล้ว